โปรเจกต์ สตอรี่ พอดแคสต์เติมพลังการทำโปรเจกต์ผ่านเรื่องเล่าของความสำเร็จและบทเรียนจากเคสจริง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ โปรเจกต์ สตอรี่ ตอนที่ สิบสี่ ค่ะ ใน episode นี้เรายังอยู่กันที่เมืองไทยนะคะ เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง Project Management ผ่านกรณีศึกษาที่เรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ทำได้มันเป็นไปได้แล้วค่ะ และถ้าพูดถึงแอปพลิเคชันตัวนี้เชื่อว่าหลายๆคนคุ้นเคยกันดี นั่นคือการพัฒนาแอปเป๋าตัง ฟีเจอร์คนละครึ่ง หากคุณได้รับมอบหมายให้ทำแอปพลิเคชันที่คนทั้งประเทศต้องใช้งาน และมีเวลาแค่ไม่ถึง หกสิบ วันในการพัฒนาแอป มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ เรื่องราวเริ่มต้นในช่วงโควิด สิบเก้า ตอนที่เศรษฐกิจไทยกำลังตกต่ำ รัฐบาลต้องการกระตุ้นการใช้จ่ายผ่านมาตรการคนละครึ่ง ซึ่งเป็นโครงการที่ประชาชนสามารถซื้อสินค้าจากร้านค้าร่วมโครงการ แล้วได้รับเงินคืนครึ่งหนึ่ง แต่ความท้าทายก็คือต้องให้ประชาชนหลายล้านคนสามารถเข้าถึงโครงการนี้ได้ง่าย รวดเร็ว และต้องทำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งต้องพร้อมใช้งานภายในเวลาไม่ถึง สอง เดือน ลองคิดดูนะคะ ว่าทีมพัฒนาต้องสร้างระบบที่รองรับผู้ใช้งาน ตั้งแต่วัยรุ่นที่เล่นโซเชียลเป็นประจำ ไปจนถึงคุณยายที่ขายส้มตำในตลาดสด ที่ยังไม่คุ้นเคยกับโซเชียลแอปอะไรเลย แล้วทำอย่างไรให้ทุกคนสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นความท้าทายที่ทีมเผชิญนั้นมีอยู่หลายด้านเลยค่ะ ความท้าทายแรกเลยก็คือ เวลาที่จำกัด มีเวลาไม่ถึง หกสิบ วันสำหรับโปรเจกต์ระดับชาติขนาดนี้ ซึ่งโดยปกติแล้วโปรเจกต์แบบนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อย หก เดือนถึงจะเสร็จสมบูรณ์ ประการที่สองคือ ขนาดของโครงการ ไม่ใช่แอปธรรมดานะคะ แต่เป็นระบบที่ต้องรองรับผู้ใช้งานถึงหลายล้านคนพร้อมๆกัน แล้วถ้าระบบล่มล่ะ มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความหลากหลายของผู้ใช้งาน ต้องออกแบบระบบให้ใช้งานง่ายสำหรับทุกวัย ทุกระดับความรู้ด้านเทคโนโลยี ตั้งแต่เด็กรุ่นใหม่ที่เข้าใจเทคโนโลยีเป็นอย่างดี ไปจนถึงผู้สูงอายุที่อาจไม่คุ้นเคยกับสมาร์ทโฟนเลย และที่หนักที่สุดก็คือ การเปลี่ยนแปลงนโยบายของภาครัฐ เพราะเป็นโครงการของรัฐ นโยบายอาจจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตามสถานการณ์ ทำให้ทีมงานต้องพร้อมปรับตัวและเปลี่ยนแปลงฟีเจอร์ได้ทันที แล้วทีมพัฒนาได้จัดการกับความท้าทายเหล่านี้อย่างไร คำตอบอยู่ที่การเปลี่ยนแนวคิดในการทำงานค่ะ อย่างแรกคือการใช้ Agile และ Iterative Development เข้ามาช่วยแทนที่จะวางแผนใหญ่ๆครั้งเดียวแล้วทำทีเดียวจบ ทีมได้แบ่งการทำงานเป็นรอบสั้นๆ หรือที่เรียกว่า Sprint ส่งมอบฟีเจอร์ทีละส่วน ทดสอบกับผู้ใช้งานจริงทันที แล้วรับ feedback มาปรับปรุงในรอบถัดไป สิ่งสำคัญที่สุดคือการฟังเสียงประชาชนอย่างรวดเร็ว ทีมเปิดช่องทางรับข้อเสนอแนะจากผู้ใช้งานจริงทั้งในแอป แล้วก็ผ่านโซเชียลมีเดียด้วย แล้วนำ feedback เหล่านั้นมาปรับปรุงแอปทันทีในรอบถัดไป การทำงานข้ามทีมแบบ Collaboration ก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญค่ะ ทีมพัฒนานี้ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ แต่ทำงานร่วมกับฝ่ายนโยบาย ฝ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วก็ฝ่ายบริการลูกค้าอย่างใกล้ชิด และที่สำคัญมากก็คือความโปร่งใสและตรวจสอบได้ค่ะ ทีมได้อัปเดตสถานะโครงการและปัญหาต่างๆให้ทุกฝ่ายรับรู้ตลอดเวลา ไม่มีการปิดบังปัญหา แต่หาทางแก้ไขร่วมกัน สุดท้ายการเน้นฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงๆ ทีมเลือกทำเฉพาะฟีเจอร์ที่จำเป็นก่อน แล้วก็ค่อยขยายต่อยอดฟีเจอร์อื่นๆในภายหลัง และแล้ววันสำคัญก็มาถึงค่ะ วันที่ระบบเปิดให้บริการจริง วันแรกมีผู้เข้าใช้งานพร้อมกันนับล้าน ลองนึกภาพดูนะคะ เหมือนกับคนทั้งประเทศแห่กันมาใช้แอปตัวเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน ปัญหาต่างๆก็เกิดขึ้นจริงๆค่ะ แอปล่ม การยืนยันตัวตนล่าช้า ผู้ใช้งานบางส่วนเข้าไม่ได้ เข้าใช้งานไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ คือความรวดเร็วในการแก้ปัญหาค่ะ ทีมงานไม่ได้ซ่อนตัวหรือว่าโทษกันเองนะคะ แต่สิ่งที่ทีมงานทำก็คือแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วในรอบถัดไป แล้วก็สื่อสารกับผู้ใช้งานอย่างโปร่งใส หลังจากนั้นทีมก็ขยายฟีเจอร์ต่างๆค่ะ เพิ่มการรองรับร้านค้าใหม่ ฟีเจอร์สั่งอาหารผ่าน Food Delivery ทั้งหมดมาจาก feedback ของผู้ใช้งานนั่นเองค่ะ บทเรียนที่ได้จากโครงการนี้ถ้าจะสรุปเป็นข้อๆ ข้อแรกเลยก็คือความสำเร็จไม่ได้มาจากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่มาจากการฟังเสียงของประชาชน ซึ่งเป็น stakeholder หลัก เป็นผู้ใช้งานของแอปนี้เป็นหลักค่ะ การที่ทีมพร้อมรับฟังและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้แอปพลิเคชันนี้ตอบโจทย์ความต้องการได้จริง ข้อที่สองคือความคล่องตัวสำคัญกว่าการวางแผนระยะยาวแบบตายตัว ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การที่เราสามารถปรับตัวและเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วตามโลกที่เปลี่ยนไป กลับกลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญ และข้อสุดท้ายค่ะ การทดสอบระบบกับผู้ใช้งานจริง และการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทำให้แอปสามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการได้จริง ไม่ใช่แค่ทำตามที่เราคิดว่า เออ เป็นสิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการนะ ดังนั้นเป๋าตังกับฟีเจอร์คนละครึ่ง เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจของการพัฒนาแอป ภายใต้ข้อจำกัดด้านเวลา และความคาดหวังที่สูงมาก กุญแจสำคัญที่ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จก็คือ Agile และ Iterative Development และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการฟังเสียงประชาชนให้เร็วค่ะ บทเรียนนี้ไม่ได้ใช้ได้แค่กับการพัฒนาแอปเท่านั้น แต่สามารถนำไปใช้กับทุกองค์กรที่ต้องการสร้างนวัตกรรมในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ อย่างที่ทีมพัฒนาเป๋าตังเคยกล่าวไว้ว่า ความสำเร็จของโครงการนี้ไม่ได้มาจากระบบที่ล้ำสมัยที่สุด แต่มาจากการที่ทีมงานฟังเสียงประชาชนและพร้อมปรับตัวตลอดเวลา หวังว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณที่กำลังทำงานในโปรเจกต์ที่มีความท้าทาย บางครั้งสิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ กลับเป็นเรื่องที่ทำได้ กลับเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ค่ะ ถ้าเรามีวิธีการที่ถูกต้อง ขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์ในวันนี้ค่ะ และฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe Podcast โปรเจกต์ สตอรี่ ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ